สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ โหมแผน EEC พัฒนาบุคลากร 475,688 ตำแหน่ง ทิพานันโชว์แผน รัฐบาลเดินหน้าพัฒนาบุคลากรในพื้นที่ EEC กว่า 475,688 ตำแหน่ง มุ่งสร้างคนสร้างงาน สร้างอาชีพให้นักศึกษาจบใหม่ ประชาชนมั่นคง มีรายได้สูง พร้อมผลักดันความร่วมมือ 941 สถาบันการศึกษาทั่วประเทศ พัฒนาหลักสูตรรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย 17 ตุลาคม 2565 นางสาวทิพนันสิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลได้มีการผลักดันโครงการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออกหรือ EEC อย่างจริงจัง ยกระดับความสามารถในการแข่งขันของภาคการผลิตและการบริการ บนฐานของเทคโนโลยีสมัยใหม่และนวัตกรรมทั้งนี้ได้มีการเตรียมกำลังคนเพื่อทำงานในพื้นที่ EEC โดยสถาบันการศึกษาผลิตคนเน้นที่ศักยภาพตามความต้องการของสถานประกอบการ เพื่อให้เยาวชนและประชาชนมีงานทำมีรายได้สูงด้วยความสามารถซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2561 นางสาวทิพานันยังกล่าวอีกว่ารัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้วางแนวทางเรื่องของการพัฒนาบุคลากรให้ตรงตามความต้องการไว้แล้ว โดยแบ่งเป็น 2 รูปแบบได้แก่ 1. EEC Model Type A ให้สถานศึกษาจัดการศึกษาหลักสูตรที่ได้รับปริญญาหรือดีกรี หรือประกาศนียบัตร วิชาชีพหรือปวส.เน้นการดำเนินการร่วมกันระหว่างสถานศึกษาและสถานประกอบการเพื่อให้ตรงตามความต้องการและได้อัตราค่าจ้างที่สูงกว่าปกติ 2. EEC Model Type B เป็นการจัดการฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้นไม่มีปริญญาเพื่อพัฒนาบุคลากรแบบเร่งด่วน โดยสถาบันการศึกษาและสถานประกอบการร่วมกันออกแบบหลักสูตรโดยมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในอุตสาหกรรมหรือชั้นปีสุดท้ายของการศึกษาในระบบหรือประชาชนทั่วไป ให้มีความรู้และทักษะที่มีความสามารถทำงานในอุตสาหกรรมเป้าหมายได้ทันที นางสาวทิพนันสิริชนะกล่าวว่า EEC ได้คาดการณ์เรื่องความต้องการบุคลากรไว้ว่าเมื่อโครงการสำเร็จลุล่วงจะมีสถานประกอบการที่ต้องการแรงงานในระดับอาชีวศึกษา 377 แห่งและระดับอุดมศึกษา 277 แห่ง รัฐบาลจึงเดินหน้าผลักดัน สำรวจความร่วมมือจากสถานศึกษา สถาบันการศึกษาให้เข้าร่วมเพื่อพัฒนาบุคลากรให้เหมาะสมกับอุตสาหกรรมเป้าหมายรวมกว่า 941 แห่ง โดยแบ่งเป็นทั้งในพื้นที่ EEC และนอกพื้นที่ EEC โดยพื้นที่ EEC นั้นตั้งแต่ระดับโรงเรียน 847 แห่ง อาชีวศึกษา 17 แห่ง มหาวิทยาลัย 7 แห่ง ส่วนเครือข่ายสถาบันศึกษานอกพื้นที่ EEC ได้แก่ อาชีวศึกษา 61 แห่ง มหาวิทยาลัย 9 แห่ง หน่วยงานภาครัฐ 14 แห่ง ที่จะสามารถรองรับและส่งเสริมหลักสูตรในอนาคตได้ นอกจากเรื่องของสถาบันการศึกษา ยังมีในส่วนขององค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นใน 3 จังหวัดคือฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยองได้แก่เทศบาล 111 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล 161 แห่ง ที่จะสามารถเข้าร่วมในการพัฒนาบุคลากรด้วย ในเบื้องต้น ประมาณการความต้องการบุคลากรในพื้นที่ EEC อยู่ที่ 475,688 อัตรา อาทิเช่น อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี และท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ 16,920 ตำแหน่ง อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ 37,526 ตำแหน่ง อุตสาหกรรมดิจิตอล 116,222 ตำแหน่ง อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 58,228 ตำแหน่ง อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร 11,538 ตำแหน่ง อุตสาหกรรมพาณิชย์นาวี 14,630 ตำแหน่ง อุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคต 53,738 ตำแหน่ง อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ 166,992 ตำแหน่ง โดยแบ่งเป็นระดับอาชีวศึกษา 253,114 ตำแหน่ง ระดับปริญญาตรี 214,070 ตำแหน่ง และระดับปริญญาโทและเอก 8,610 ตำแหน่ง นางสาวทิพนันยังกล่าวอีกว่า ตัวเลขการพัฒนาบุคลากร 470,000 ตำแหน่งนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือ รวมถึงการเปลี่ยนระบบและโครงสร้างการศึกษาให้ทันสมัย ทันต่อความต้องการของธุรกิจในอนาคต ซึ่งบางส่วนได้พัฒนาไว้บ้างแล้ว และเริ่มมีการเรียนตามหลักสูตรทั้งไทป์ A และไทป์ B ในระยะการทดลองซึ่งสำเร็จไปด้วยดีรวม 16,007 คน รัฐบาลจึงได้เร่งบูรณาการความร่วมมือให้มีความสำเร็จเพิ่มขึ้น โดยมีกระทรวงแรงงาน กระทรวงการศึกษาธิการ และกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยนวัตกรรม ผนึกกับเอกชน ในการพัฒนาบุคลากร ตามแผนการผลิตคนเพื่อรองรับความต้องการดังกล่าว เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการว่างงานในภาพรวม ในอนาคตเชื่อว่าเมื่อมีการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ ก็จะมีการขยายความต้องการมากขึ้นอย่างยั่งยืน และจะทำให้ประเทศไทยพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มุ่งมั่นที่จะวางรากฐานในการสร้างคน สร้างงาน และสร้างอนาคตให้กับคนไทย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการพัฒนา แต่ทั้งหมดก็เพื่อพี่น้องประชาชนและนักศึกษาจบใหม่ ได้มีงานทำ มีอนาคตที่สดใส มีรายได้สูง และมั่นคง นางสาวทิพนันกล่าว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นแผนที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นพัฒนาก้าวหน้านะครับ และ การสร้างงานสร้างคนนะครับ เพื่ออนาคตของประเทศไทยที่สวยงามนะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุด กรุงเทพมหานครครองแชมป์อันดับหนึ่งเมืองน่าพักผ่อนหย่อนใจมากที่สุดในเอเชียแปซิฟิก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยินดีที่ได้ทราบว่า นิตยสารธุรกิจและการท่องเที่ยว Business Traveler จัดอันดับให้กรุงเทพมหานคร เป็นอันดับที่ 1 ในประเภทเมืองที่น่าพักผ่อนหย่อนใจมากที่สุดในเอเชียแปซิฟิก โดยจากการสำรวจของ Business Traveler Asia Pacific Awards 2022 นายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ผลจากการจัดอันดับทั่วโลก สะท้อนว่าประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกชื่นชอบ โดยในปีนี้ Business Traveler นิตยสารที่เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจและการท่องเที่ยวทั่วโลก ที่มีชื่อเสียงได้ประกาศ 31 อันดับ รางวัล Business Traveler Asia Pacific จัดอันดับโดยการลงคะแนน เก็บข้อมูลตั้งแต่กรกฎาคมถึงกันยายน 2565 จากผู้อ่าน ซึ่งผลการสำรวจในปีนี้ กรุงเทพมหานครได้รับการลงคะแนนให้เป็นอันดับที่ 1 ประเภท เมืองที่น่าพักผ่อนหย่อนใจมากที่สุดในเอเชียแปซิฟิก และเป็นอันดับที่ 1 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 6 แล้ว รวมทั้งได้รางวัลอันดับที่ 3 ในประเภทของเมืองสำหรับธุรกิจที่ดีที่สุดอีกด้วย นอกจากนี้สายการบินประจำชาติไทยอย่างการบินไทยยังได้รับรางวัลอันดับที่ 3 ในประเภท สายการบินที่ดีที่สุดในเอเชียแปซิฟิก ทั้งนี้ นายกรัฐมนตรียินดีเป็นอย่างยิ่งที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกยังคงให้ความสำคัญ นิยมการท่องเที่ยวในประเทศไทย ประเทศไทยยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาผ่อนคลายและใช้เวลาว่าง พร้อมขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันดำเนินการตามแนวนโยบายของทางรัฐบาลในการสนับสนุนการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง และเหมาะสมกับสถานการณ์ทำให้ประเทศไทยได้รับประโยชน์จากการดำเนินนโยบายตามช่วงเวลาที่เหมาะสม รวมทั้งขอบคุณประชาชนคนไทยทุกคนที่มีส่วนร่วมทำให้ไทยมีเสน่ห์และเอกลักษณ์มีสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว รักษากระแสความนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า รักเธอประเทศไทยค่ะ ยุคลุงตู่สิ่งดีๆไหลเข้ามาในประเทศ เปิดใจให้กว้างและจะมองเห็น คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แม้แต่สสเวลาอภิปรายในสภายังด้อยค่าประเทศตัวเอง ทั้งที่กินเงินเดือนและภาษีประชาชน และพยายามทำลายชาติตัวเอง คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เพราะคณะรัฐบาลของลุงตู่กับผู้ว่าอัศวินทำให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่ค่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พวกคนที่วันๆเอาแต่ด่าประเทศตัวเอง ดูเอาไว้ถ้าจิตใจไม่มืดบอดจริงๆ คงจะเข้าใจ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ในฐานะเคยทำทัวร์เกือบ 40 ปี เมืองไทยมีทุกอย่างครบครัน ทะเลสวย วัดวา สวยงาม อาหารหลากหลาย สนามกอล์ฟ นวดสปา ที่เที่ยวกลางคืน ช้อปปิ้ง และอื่นๆ ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นความชื่นชมยินดีนะครับ จากต่างประเทศที่ได้โหวตให้กับประเทศไทยนะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ